เด้ออะยินดียินดีสบายดีพ่อพี่น้องสบายดี FC เบิ่ดสุขสุขเด้อมื้อนี้มาเปิดคลิปกับลูกสาวเนาะพี่น้องกับน้องน้คิงอ่ะๆมื้อนี้บอกปลาดุกนี่สิมาเฮ็ดหยังเฮ็ดกินเฮ็ดอีหยังล่ะกินฮะเฮ็ดั่วฮะเฮ็ดั่วกินเฮ็ดั่วกินใส่ไปเอาให้ปลาดุกเบิ่งนี่พี่ นี่พี่น้องวันนี้แม่นางคิงกระหน่อกนมคิงสิมาเ็ดเมนูอ๋อหัวเราไม่ได้หรือว่าแกงหัวกันนะเนาะพี่น้องนี่บราไม่ได้ยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าจะแกงเอาบเวอร์ตัพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันลายขนาดได้นี่แปลว่าเขาโบเมนตัวหัวเขาจะแกงใส่นี่ใบเด้อเนาะพี่น้องจับ นี่กบอกว่าอู้บ๊ายดิบบ๊วยเด่นอยากบอกว่าเป็นเมนูที่แบบว่าห้าอยากเนาะพี่น้องห้าอยากแล้วก็เสร็จเมนูไปพับบนบานนอนน้องเิีงมากินบ่ดละฮะอีดามากินอันนี้ให้เบาอีดาสุดเอาสุดเอามืนอนะบ๊ายดิบตอนจะกินน้ำผอมอ่อือตอนจะกินน้ำผอมเนี่ยจะมากินว่าอะไรมากฮะเอาไว้ก่อ,กอน แต่ว่าห้าสิบไปปรุงก่อนนะพี่น้องเนี่ยเข้ามาเบิ่องมาเครื่องมันใส่ยังเนี่ยเนาะแกงหัวอ๋อหัวไปยังน้ำซีมาปรุงเนาะพี่น้องแล้วห้าส <nt También S 1> <Trustee> ิบตำหมกพริกก่อนแม่นางคิ้ตักกองไว้เทั้งหมด ดิัน,ดนแมกนั่นนี่นี่าสิมาอ้อเซ่บ่งดบิงบไปดูอันี้อยากกินมุกระทะอ้ยอยากกินมูกะทะมาใสอันนี้หัวเนาะอันนี้เ้าวรางนาา่าเดือะเด้อดเาเสียอหอเลยจะฮถ้าจะอ้นนะอคืนึงเราไเาจะอ้อบบ่าไปกดน้มาให้น เครปรุงหัากับปุมียังเนาะพี่น้องมะขามนะคะหอมแดงน้ำปลาเดกเขาเนะน้ะะนอุ่นหนูน้ำธรรมดาตะกางตะกาง อุ้ยอาน้ำมได้ไปกดมวได้นกินกดหนามาเทอย่างน้าิุงเลยอว่าเขาเขาอันนี้นะเขาจะบริโภคนเรีวัสิมุนลูกน้างสเปรด้อยนึ่งเวเาสีสยมว้อันนี้ก่อนอันน้ใส่ได้เออพอล้ คนมาได้นะคนได้มื้ๆมันเพือาไม่หยุดเออะไไม่อีกดถุไอ้คนมาก่้าสิปุงเลยแกงปุงะกรนัวเกี่ยหน่อยนึงมาหน่อยไดาติอันนี้ถ้เองอู้โกสามสิสุดบ่านนี้บ่นีอมกลองคิงกมาใส่อ่ออะไรบ่ออะมันสิมมูลปารุสิหา อืมเช่สิใสขามกับมะหองอยากเป็นคนคนปูนได้นอกพี่น้องเพราะว่าอยากเป็นคนคนคนไปเดินคนไปเดิสคนไปดิ รู้ๆเบิ้งเบิ้งที่ไฮไฟรู้เบิ้งไก่นี่หัวพี่น้องหัวกะฉี่อันนี้คือนาตาห้าปรุงแล้่ยวน้ำพี่น้องนี่อ๋อหัวกะสีประมาณนี่ยนอกพี่น้องเพราะว่าถ้าจะปรุงเบิดเด้เพราะว่าถ้าจะบริโภคใบ่อยๆมันจะหมุนนอกพี่น้องนี่หนามกะเจะบริไลภายใกเพราะว่าเดี๋ยวกัดหนามหัวออกมาแด่าห้าวกะจะปิดผ้าไว้ประมาณ สิผ่าดูหาสาวกูเลยฟาวด์ตัวหัวน้อยๆคอขาวเดียวกระเปื่อยเลยเนาะนะคะจะปิดตาไวปทาเบิ่งตอนมันซุกเนาะพี่น้องเห็นตอนนั้นบัดจะเป็นตะเสียบจำได้เย้งละเย้เย้งไงอีหยังอ่ะหมักหมวยหักหมวงแล้มาแต่ใส่อือยิ่งตม่ยั้งโอมือนี้มือนี้ชิมากินแกงหัวกระเบบป่ะฮะพอจะไปใส่พอจะมวันนี้ไม่มี เาไปไปบานแหงอยู àn, bạn, thôi, nào, nào. Má, ่บ้านเออพอขอไปบานแหงอยู่บ้านดูนะนะบอาท่านมากโอ้ยอารบกนหน่อฮะอแดเมนจะบอใส่หอมึงด้หอมนมึอฮอ้ยหอหมดวันนั่าท่านอามันอีดามาจะใส่โมปาดุฮมาติเด่นมาตเด่นยใส่มาตเด่นน้ำมือโอ้มาตะเด่นน้ำมูอล้วก็สีมาเห็ดเมนู อ๋หัวกินกับแม่บอกเดี๋ยวเตรียมชุดคำใหญ่เลยแตะเนี่ยมาเนี่ยมาเป็นนักทาอีกจะน่อยจะโดนมันสุกเรือยเลยพ่อเคยพ่อเคยดีมากพ่อเคยกะพ่อเคยกะเอาหัวคำบางใหญ่เลยกะอากะดู้บ่เฮืยเออเหดูจะโดนทามันสุกนี่พี่น้องว้าวนี่คือสุกเรียบร้อยเนาะ น้านจะบบูมีน้ำพัดไหมือโปรยจักบงางไผ่นี่พอดีเนาะพี่น้องพอดีแขนแขนเดี๋ยวฮจะปรุงเลยแล้วก็ไปกินเลยเนาะกับลูกสาวค่ะ,ะ,ะมาเด้อมาพี่น้องเออปลาดุมาเด้อปลาดุแนวด้เด้ออ๋อหัว <laughs> มือน,นี้ดูกระเมยผ่ากินน้องพี่น้อง <laughs> อานุมาเสียมังได้สกินโตปลาดุเวอร์เสียบได้นี่เอ๊ะ,อะ,อะ นี่ไอ้คนหอนอือยากกินกินจะไรอือะไรโอ้ดีใจแม่กันหรอดะอืม,อนนมเไไน,นี่ยเอ้าแม่กันอดีตดาจับมันดีนะเบิรงเส็บไห้นี่ด,ดอกขสเยอะหัวหอ dạ không? hm ừ? ăn à, xuất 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 anh <laughs> à, xuất ơi ừ. ừ. Mua việc cho các bạn Ăn anh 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 ก็ไหต,ตัว,วใหญ่อืมเอ้าัวใหญ่นี่ที่อยากอยากอหนมาอนักมันอีกเอ้าไปอะปลาดุมั้งปลาดนี่อยู่นั่นเนาะเยบปะบอกาดุเนี่ยเสียบขนาดพี่น้อง แบบข้าวต้มเนื้อจะออกสกแน่นอนแน่อนอย่ากะไ่ผักอีตูมันก็จะมีกลินหอมมาเนาะมันก็จะบอกข้าวเหมือกนไปใช้เปิดเลยนัมากินนีกันได้ไหดียเเกก้งอืมบานงอืออนี่ด้นนี่่จะเป็บ้บ ลมองดีๆด <c ic divide> mm. ่ไกินก็อืมกแมนเหป่อืมิาอาบางมบบนี้บงแบบีจะมาทอแบอะไนะครับเ่าทอเส้นกอใส่เฮ้ย yes <c ười> nhìn nữa an là nhìn nhu mày đâu. mày đúng hả, So mày, bàn bàn mày đúng Mm, này, cassette, <laughs> mh. này lát kapu lát. Mm, mh, này mh, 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 ui, mh, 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 mh,

Proyekor apa baru? Kedua, kan? Ia yang kedua ni, kedua. Meh. Kedua. Meh. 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 Me

bàn làm gì nó hai phía đâu tao không có gì đấy đoàn có gì đại đoàn về mươi hai mươi ba hmm mẹ mày đăng ký mày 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 บายดีป่าูกีปีไเมกอนีว่าบาทาหนึ่งกอแั่งงบาดีป่าดูแล้วรงต้กนนุงดีดีผักกดไหลกดแช่เดเด้อบอกไปละยดีบายดีป่าูกักกดไหลก้แช่เป็นกำลังใจเธอดยน้ำิ้เด้อบอกไปบาดีๆบางานเบาะสอกติดคืน ไนไปกินไปเรียกชานิเดอร์วัพี่น้องพอกันกินหนาเริ่มมือนีิมีอยัางมาพี่น้องออืพอกันกินมาเหมือนว่ากินก็หัวกระดูกซาเนาะกินข้าวเด้งกระดูกซางสบายดีบ๊ายบายยก็บ๊ายบายสบายดีก็ไป